กล่าวขอโทษล่วงหน้าหากมีการผิดพลาดประการใดในการพากย์การตัดต่อหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวิดีโอและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะคะ ร่างกายของท่านอ๋องไม่ได้เป็นอะไร เพียงแค่ในร่างกายมีพิษที่แปลกประหลาดอยู่ พิษชนิดนี้คนทั่วไปมองไม่ออก แต่พอนานเข้าจะทำลายระบบการหมุนเวียนของเลือด จึงทำให้บาดแผลที่ขาของท่านอ๋องไม่หายเสียที พิษ อีกอย่างช่วงนี้ท่านอ๋องได้ใช้วรยุทธ์ใช่ไหม ใช่ เจ้าสามารถถอนพิษได้เหรอ ข้าสามารถทำได้ แต่ต้องใช้เวลา ต้องค่อยๆบำบัด และระหว่างนี้ห้ามใช้วรยุทธ์เด็ดขาด เจ้าต้องการอะไร ขอท่านอ๋องให้คำมั่นสัญญากับข้าอย่างหนึ่ง บอกคำขอของเจ้ามาตอนนี้ไม่ได้เหรอ คำมั่นสัญญานี้เป็นเรื่องง่ายสำหรับท่านอ๋อง และมันจะไม่มีผลร้ายต่อท่าน ได้ ยังมีอีกคำถาม เจ้าเป็นคนที่รู้เรื่องอาการเจ็บป่วยของข้า และจิตใจที่อ่อนโยนของพระชายา เจ้ามีวัตถุประสงค์อะไร ข้าน้อยไม่กล้า จริงอยู่ที่ข้ายืมมือพระชายาช่วยพาหนีออกมาจากสถานที่ที่น่ากลัวนั้น แต่ตอนนั้นข้าไม่รู้ว่านางเป็นใคร ลุกขึ้น ข้าจะให้คนเตรียมสัมภาระให้เจ้า พรุ่งนี้เดินทางไปด้วยกัน ท่านสงสัยว่าเขาเป็นคนของซื่อคงเสิงอี้เหรอ ก็ไม่เชิง ข้าแค่สงสัยว่าเขาหลอกเจ้าหรือเปล่า ถ้าหากเขาเป็นทายาทตระกูลเจียวจริงๆ ที่ตระกูลเจียวต้องพังพินาศก็เพราะพวกเขาทำตัวเอง เจ้าคุกเข่าลงสิ เจ้าเป็นคนที่ระมัดระวังเสมอ ทำไมถึงไม่สงสัยคนแปลกหน้าที่ไม่รู้ที่ไปที่มาเช่นเขา เขาดูไม่ใช่คนแบบนั้น เด็กคนนั้นมีดวงตาที่บริสุทธิ์ ยิ่งไปกว่านั้นข้าสามารถอ่านใจของเขาได้ ไม่มีใครจะแสดงความชั่วร้ายของพวกเขาโดยตรง นอกจากนี้ครอบครัวของเขาถูกกำจัดในชั่วข้ามคืน จิตใจของเขาอาจมีความเกลียดชังที่ซ่อนอยู่ และอาจทำให้นิสัยเปลี่ยนไปก็ได้ เข้านอนเถอะ พรุ่งนี้ยังต้องเดินทางอีกยาวไกล วันต่อมา ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ นั่งรถม้าคันเดียวกันจะดูแลท่านได้สะดวกกว่า อย่างที่สอง ข้ามีเรื่องจะถามเขาด้วย เจ้ามีวิธีรักษาโรคที่เกี่ยวกับตาหรือไม่ โรคตาชนิดไหน ท่านอ๋องโกรธเหรอ ท่านเองก็เป็นห่วงโรคตาของท่านพ่อเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนี้ไม่บอกว่าเพื่อความสะดวกในการดูแลข้าแล้วเหรอ ก็ต้องเพื่อท่านมากกว่าอยู่แล้ว ฮึ ไม่รู้ว่าทำไมรู้สึกท้องอิ่มแปลกๆ รายงานมีสารมาส่งถึงขอรับ จากที่บ้านหรือ ฝูจินเหนียงบอกว่าเหวินซีหายตัวไป ตอนนี้สกุลสูวุ่นวายมาก เจ้าเคยบอกว่าเขานับถือท่านแม่ทัพมาก แล้วตอนนี้ท่านแม่ทัพบาดเจ็บสาหัส หรือว่าเขาจะออกเดินทางตามท่านแม่ทัพสู่ไปแล้ว สายลับส่งข่าวมาบอกว่าเหวินซีอยู่ในขบวนรถมาด้วย แต่ข่าวร้ายคือพวกเขาเดินทางไปถึงชายแดนแล้ว และที่นั่นกำลังเกิดโรคระบาดอย่างหนัก โรคระบาดหรือ ข้าลืมไปว่าในขบวนของเรายังมีแพทย์ฝีมือดีอยู่ด้วย ถ้าเป็นโรคระบาดตามฤดูกาลแล้วก็ อย่าให้พวกเขาเข้าใกล้จะดีกว่า เพื่อป้องกันการติดต่อโรค ท่านอ๋องจินพูดถูกแล้ว แต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงชายแดนเลยนะ เร่งความเร็วหน่อย หลายวันต่อมา รายงาน มีข่าวอะไรบ้าง สถานการณ์ในเมืองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วท่านแม่ทัพกับคุณชายน้อยล่ะ ตอนนี้ที่พบผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อประมาณสิบกว่าคน เจ้าเมืองก็สั่งปิดเมืองแล้ว ส่วนท่านแม่ทัพก็เดินทางเข้าเมืองหลังจากนั้นขอรับ ก็หมายความว่าพวกเราเข้าข้างในไม่ได้สินะ ซีเหยา โรคระบาดมักจะติดต่อสู่กันได้ง่าย ท่านพ่อก็ไม่แข็งแรง เหวินซีก็ยังเด็ก ใจเย็นๆก่อนนะ เมืองเหลียวลู่อยู่ในเขตเจียงเหอ ข้าถูกแต่งตั้งให้ปกครองดูแลที่นั่น ถ้าเทียบตำแหน่งงานแล้ว ก็เท่าเทียมกับเจ้าเมือง แต่ว่าท่านเป็นองค์ชายนะ ก็แค่องค์ชายที่ถูกไล่ออกจากเมืองหลวง ข้าสามารถอ้างการเยี่ยมเยือนเพื่อพาคุณชายเจียงเข้าไปส่งในเมือง แต่ขาของท่าน
แต่ขาของท่าน